เมื่อก่อนนี้ทำงานบริษัท อยู่ชลบุรี ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่าน ทรงงานจะมีคนคอยจดบันทึก ตลอด นะหลังจากนั้นเมื่อท่านทรงงานแล้วเนี่ยท่านก็จะมาสรุป นะสรุปงานให้เราเห็นเวลาเราดูทีวีเราจะเห็นทุกครั้งเวลาท่านจะมาสรุปแล้วก็จะให้คนที่ท่านให้จดบันทึกเนี่ยเอาบันทึก มามาให้ดู ว่าท่านได้พูด ได้ทำอะไรไปบ้างผมดูแล้วผมได้หลักคิด ว่าเราไม่มีการจดบันทึกแล้วเราเราจะได้อะไรอย่างที่ท่านบอกว่า จำอะไรไม่ได้ ก็ขอให้จดไว้ ในสิ่งที่เราทำ สักวันหนึ่งในสิ่งที่เราจดน่ะ มันจะเป็น สิ่งที่เตือนเราและบอกเราว่าเนี่ย คือประโยชน์นะ เจ็ดแปดปีได้ นอกจากเกิดจากตัวเราแล้วที่ที่เราได้เคยได้รับ เข็มนะได้รับได้รับรางวัลนะครูบัญชีดีเด่นแล้วเนี่ย ก็มีกลุ่มทฤษฎีใหม่หรือว่ากลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยหรือว่าชาวบ้านที่ทำบัญชีแล้วเนี่ยเมื่อเราไปไปไปให้เขาทำแล้วเนี่ย แรกๆเขาก็ยังไม่เห็นประโยชน์นะ นะเขาก็จะทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วก็เอาบัญชีเนี่ยมาวิเคราะห์มาวางแผนยังไม่ได้ นะ พอพอเราไปติดตาม บ่อยๆเข้าเนี่ย แล้วเราก็สอนแนะเขา ให้เขาเอาบัญชีที่เขาจดเนี่ย มามาวางแผน มาวางแผนเอามาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อมันขาดทุนมา อย่างนี้แล้วเนี่ยมันขาดทุนเพราะอะไร นั่นคือการวิเคราะห์ นะเอาสิ่งที่เขาทำมาวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงขาดทุนตอนนี้เนี่ย เขาเริ่ม เขาเริ่มเห็น นะว่าการจดบันทึกเนี่ยทำให้เขามี มีค่าใช้จ่ายเนี่ย น้อยลงแต่มีรายได้เนี่ยมากขึ้น เทคนิคนั่นก็อย่างหนึ่งก็คือการการสร้างความสัมพันธ์ นะการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุด ในการที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยร่วมมือกับเราในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในการสอนบัญชีเช่นเดียวกันคือการเข้าไปพูดคุยบางทีบัญชีเนี่ยมาทีหลังถ้าจะทำให้ใครสักคนหนึ่งทำบัญชีให้สำเร็จจนถอดบทเรียนได้เอามาใช้ได้เนี่ยวางแผนได้เนี่ย ต้องสร้าง ความสัมพันธ์เนี่ยกับเขาให้มากๆให้มากๆแล้วก็ ชวนเขามาดู มาดูสิ่งที่เราทำ อันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาอยากทำมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านอกมเรียกว่าเกษตรหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสานงานระหว่างเกษตรกรกับหน่วยงานภาครัฐเวลาเกษตรกรในหมู่บ้านของผมเนี่ยเขา เดือดร้อนเรื่องเรื่องน้ำเรื่องโรคระบาดเรื่องดินอีกด้านหนึ่งก็คือ ผมเป็นตัวแทนของ ของคริสต์ก็คือผมเป็นอาจารย์สอนในในในคริสตจักรในโบสถ์ด้วยก็จะมีกิจกรรม กับชุมชนสอนเขาเล่นดนตรีสอนเขาเล่นกีฬานะเด็กๆเมื่อเขามีกิจกรรมตรงนี้เขาก็จะห่างจากสิ่งเหล่านั้นได้ วันสำคัญสำคัญเนี่ยผมก็จะให้พี่น้องในในชุมชนเนี่ย เนี่ย ร่วมกันปลูกต้นไม้นะ ถ้าถ้าไม่ได้ปลูกในพื้นที่ของของหน่วยงานภาครัฐหรือในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะรวมตัวกันนะให้ให้ไปปลูก ของของใครของคนใดคนหนึ่งนะผมจะมีต้นไม้กล้าไม้ที่ เพาะเพาะไว้เองถึงฤดูก็ ต้นต้นอย่างต้นยางเงี้ยเราเพาะเองได้ นะต้นมะค่าต้น สะเดาต้นอะไรเงี้ยเพาะเองได้คัดแยกขยะก็ส่วนมากก็ วันนี้เราก็ทำเราก็จะเนี้ย นำชาวบ้านเขาทำทุกเดือนอยู่แล้วเวลาเข้าประชุมประจำเดือนอย่างเงี้ย นะเราเราเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วยเราก็จะให้เขามีถังขยะประจำประจำครอบครัวนะประจำครัวเรือนนะมีคัดแยกขยะ ผมเรียก การทำ บัญชีครัวเรือนเนี่ยว่า บัญชีชีวิต เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หรือยั่งยืนเนี่ย เราต้องทำบัญชีชีวิต เพราะบัญชีชีวิตมันจะชี้ชีวิตของเรา ว่าเราจะเดินไปยังไง เป็นเป็นนี่คือคือหลักคิดของผม แล้วผมจะเอาสิ่งเนี้ย ส่งต่อ ให้กับคนอื่นๆที่จะทำบัญชีชีวิต